บอกว่าเคยได้ยินเสียงคนสวดมนต์ค่ะกำหนดค่ะ เสียงได้ยินเสียงคนสวดมนต์ก็ยินหนอยินหนอ ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินเห็นสักแต่ว่าเห็นเห็นคิดสักแต่ว่าคิดคือทุกอย่างคือกำหนดไปที่สักแต่ว่าอย่างเดียวค่ะไม่ต้องไปแปลความหมาย อันนี้เป็นการกำหนดสติค่ะเพราะว่าจิตมันไวมากจิตจิตมัน จิตซ้อนจิตหลอกซ้อนหลอกคือแบบเก่งมากสามารถปรุงเป็นเรื่องราวใหญ่โตให้เราถ้าเราสติสัมปชัญญะไม่ทันนะเราจะโดนตัวนี้ค่ะหลอกหลอกซ้อนหลอกน่ากลัวคือคำว่าน่ากลัวคือหมายความว่าเราหลงสภาวะได้ค่ะถ้าถ้าวิปัสสนาจารย์หรือคนที่ชี้แนะเราไม่แม่นพอนะคะมันจะหลงหลงในสภาวะนั้นนะคะ อืมน่ากลัวมากๆใช่ค่ะมันมันเป็นเรื่องที่แบบมันปรุงจนจนเราไม่รู้ว่าอันไหนคือจริงอันไหนคือจริงค่ะ เราไม่รู้เลยว่ามันปรุงจนเราไม่รู้ว่านี่เรื่องจริงใช่ไหมเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าหรือเอ๊ะหรือจนเราเชื่อว่ามันจริงก็มีนะคะเพราะว่าเราไปฟังเราเราเรารับสัญญานั้นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อืมคุณระหว่างทางบอกว่าญาณนะคะญาณใช่ไหมคะไม่ใช่ฌานเนาะ ญาณแปลว่าความรู้สมาธิคือความตั้งมั่นครับมันหลอกเราไม่ได้ไอ้ที่หลอกคือจิตครับใช่ค่ะเพราะว่าคือเวลาญาณทัศนะมันขึ้นอ่ะพัดไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่า คือมันจะมีสภาวะที่บ่งบอกอะแหละว่าเวลาญาณทัศนะมันที่มันขึ้นมาเนี่ยคือความรู้ที่มันขึ้นในแต่ละสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะรู้จากการปฏิบัติมันไม่สามารถรู้ได้จากการอ่านพระสูตรหรือมันไม่สามารถรู้ได้จากการที่เราอ่านหนังสือมาคือสมาธิมันจะตั้งมั่นได้ก็คือต่อเมื่อสติสัมปชัญญะ มันแม่นพอคือมันทันกับ ถ้าสติสัมปชัญญะมันมันแม่นพอเนี่ยแหละค่ะมันถึงสติมันถึงจะสมาธิมันถึงจะตั้งมั่นได้แล้วมันถึงจะก้าวเข้าไปสู่เรื่องของญาณทัศนะกระทบกับเรา